วันแม่แห่งชาติหรือวันแม่ของประเทศไทย ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประวัติความเป็นมาวันแม่แห่งชาติ ประเทศไทยกำหนดให้วันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2519 เป็นวันแม่แห่งชาติเป็นปีแรก โดยก่อนหน้านั้น เคยมีการใช้วันที่ 10 มีนาคม 15 เมษายน และ 4 ตุลาคม งานวันแม่แห่งชาติถูกจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2486 ที่สวนอัมพร โดยกระทรวงสาธารณสุข แต่ในช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สองงานวันแม่ในปีต่อๆมาจึงต้องงดไป แต่เมื่อสงครามสงบลง หลายหน่วยงานได้พยายามจัดให้มีวันแม่ขึ้นมาอีกครั้ง และมีการเปลี่ยนกำหนดวันแม่ไปหลายครั้ง ต่อมากำหนดให้วันที่ 15 เมษายนของทุกๆปี เป็นวันแม่แห่งชาติตามมติของคณะรัฐมนตรีโดยเริ่มจัดตั้งแต่พุทธศักราช 2493 แต่ก็ต้องหยุดลงอีกในหลายปีต่อมา เนื่องจากกระทรวงวัฒนธรรมถูกยุบไป ส่งผลให้สภาวัฒนธรรมแห่งชาติซึ่งรับหน้าที่จัดงานวันแม่ขาดผู้สนับสนุน ต่อมาสมาคมครูคาทอลิกแห่งประเทศไทย ได้จัดงานวันแม่ขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2515 แต่จัดได้เพียงปีเดียวเท่านั้น จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2519 คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้กำหนดวันแม่ขึ้นใหม่ให้เป็นวันที่แน่นอน โดยถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นวันแม่แห่งชาติ ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันแม่คือดอกมะลิ มะลิถูกใช้เป็นดอกไม้สัญลักษณะประจำวันแม่ด้วยกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์และเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวเปรียบได้กับความรักบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก คนไทยนิยมนำดอกมะลิมาร้อยเป็นมาลัยเพื่อบูชาพระ ด้วยความที่มีดอกสีขาวบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ที่ปราศจากข้อแม้และเงื่อนไข ขณะที่มะลิมีกลิ่นหอมที่ยาวนาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปี เปรียบได้กับความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลาย ที่มาที่ไปดอกมะลิสื่อรักวันแม่ ดอกมะลิซ้อนถูกกำหนดให้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์วันแม่มาตั้งแต่ปี 2519 แล้ว ด้วยลักษณะต่างๆที่ใช้สื่อถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกได้ และยังมีดอกไม้วันแม่จากทั่วโลกที่ไม่ได้มีเพียงแค่ดอกมะลิ เช่นดอกคาร์เนชั่น ดอกลิลลี่ ดอกมะลิเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่ แต่ดอกมะลิก็มีหลากหลายพันธุ์ และไม่ใช่ทุกพันธุ์ที่สามารถใช้เป็นสื่อส่งความรักให้กับแม่ได้ ข้อมูลจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับความหมายและที่มาของดอกมะลิ สื่อความหมายดีๆในวันแม่ มะลิซ้อนถือเป็นดอกไม้ที่ใช้สื่อความหมายในวันแม่ได้ด้วยลักษณะต่างๆ ทั้งสีขาวของดอกที่แสดงถึงรักที่บริสุทธิ์ มะลิซ้อนที่ออกดอกตลอดปี กลิ่นที่หอมแรงและทนทาน สื่อได้ถึงความรักที่ยาวนาน ไม่เสื่อมคลายและลักษณะกลีบที่เรียงซ้อนอัดแน่นโดยปลายกลีบห่อเข้ากลางดอก ก็สื่อถึงอ้อมแขนของแม่ที่โอบลูกน้อยไว้ จนทำให้ดอกมะลิซ้อนถูกกำหนดให้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่ในปีพุทธศักราช 2519 นับตั้งแต่ที่คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดให้วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้เป็นวันแม่แห่งชาติ